I wanna jump around when I think about yesterday. Your smile, your style so fly, my oh my.
สวัสดีค่ะ beejapanbb ค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆไปที่เมจิมุระนะคะ หรือว่าหมู่บ้านเมจิค่ะ คือจริงๆก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เพิ่งจะไปครั้งแรก แต่ว่ามันอยู่ใกล้บ้านมากค่ะ
Oh, there
กลัวมาก ลูกที่มันใช่ทางไปหรือเปล่าทำไมมันแบบเหมือนขึ้นป่าเขาอะ
เห็นรถบัสแล้วก็ใจชื้นค่ะว่าโอเคมาถูกแล้ว เดี๋ยวเข้าไปที่จอดรถค่ะ
โทรศัพท์สมัยนี้ไม่มีคนใช้แล้วมั้งลูก หยอดเหรียญเอาอะโอ้โห สมัยก่อนมาก
ค่าเข้าที่นี่ก็ถูกกว่าสวนสนุกทั่วไปอยู่นะคะ
เขามีให้เล่นเกมนักสืบอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นนะคะ เราจะเดินดู เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าที่นี่คืออะไรยังไง โอ้โห ดูแล้วกว้างเหมือนกันนะคะ เนี่ยเหมือนจะมีอะไรให้ดูเยอะเลยอะ อันนี้เขาบอกว่า SL โตเกียวเอกิสถานีโตเกียว ร้านของสถานีโตเกียว อ๋อ ก็แนวขายของที่ระลึกอะเนาะ ต้องนึกไว้ว่าเราอยู่ในสมัยเมจินะคะ เข้ามาในนี้
Discovering the world, the best ones they've ever heard about.
อันนี้ก็เป็นไอติมเหมือนไอติมโบราณนะคะ บ้านเรานี่นึกถึงไอติมโบราณเลย ที่นี่นะคะเขามีรถไฟให้นั่งด้วยนะคะ นี่ก็ซื้อตั๋วแล้วค่ะ เดี๋ยวรอนั่งรถไฟค่ะ แล้วแบบตอนนี้เราอยู่สถานีโตเกียว ตอนไปถามเขาถามว่ารถไฟนี้นั่งไปถึงไหนบ้าง เขาบอกว่าไปถึงนาโกย่า ไอเราก็คิดว่าเฮ้ยมันไปไกลถึงนาโกย่าเลยเหรอ อ๋อ นาโกย่าในสวนนี้ค่ะ เข้าใจผิดเอง
อีก 10 นาทีกว่ารถไฟจะมานะคะ เด็กๆก็นั่งกินไอติมรอค่ะ
I promise you, oh my, oh my.
รถไฟมาแล้วค่ะ เป็นรถไฟแบบโบราณนะคะ ยังใช้ถ่านอยู่ค่ะ ก็ดูได้บรรยากาศดีนะคะ
Second hand, I felt a bit forgotten. Not your plan, but now the days of silence.
มาหมานึกถึงเรื่องอะไรรู้ไหม เลโอเลโอเรื่องนั้นไง อะไรนะคิมิสึโนะยายบะ เราต้องขึ้นรถไฟ
Plants don't grow without water, and they cave when it's cold.
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีโตเกียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่สถานีนาโกย่ากัน ด้วยรถไฟหัวจักรถ่านนะใช้ถ่าน
And let's enjoy the ride. When we started, our wishes aligned. We were like yin and yang combined. Now the tables have turned. Can we live
ถึงนาโกย่าแล้วค่ะตอนนี้ลงลูก เป็นภาษาสมัยก่อนปะยาโกน่าไม่ใช่นาโกน่าเอ้ยยาโกน่า
And they cave when it's cold. We could go till we're older. Put your head on my shoulder.
ต่อรถไฟไปอีกค่ะ
And let's enjoy the ride. Let's just live life.
ลงจากรถไฟแล้วนะคะ ก่อนอื่นนี่ครูหิวค่ะ กินคาเลปังก่อนนะคะ
Say something, don't be speechless. I'm sleepless, so alone in this stillness.
อันนี้คือคาเลปังนะคะ หรือว่าขนมปังไส้แกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ ร้อนมาก นี่นะ กินไหวเปล่าวะร้อน จับก็ยังจับไม่ไหวเลย ตรงเนี้ยคือแค่จุดหนึ่งของที่เนี้ยคือที่นี่ใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่แบบใหญ่สุดๆ ไม่รู้วันนี้จะเดินหมดไหมอ่ะ นี่ร้านเสื้อลูกร้านเสื้อ เปลี่ยนเสื้อเป็นชุดแบบสมัยเอโดะเอ้ยสมัยเมจิได้ เฮ้ยโคมไฟน่ารักมากมาม่าชอบอะดูสิ แล้วก็อาคารนี้คืออาคารของโรงเรียนมัธยมปลายค่ะ เหมือนกับว่าเขาจำลองอาคารที่เป็นสถานที่จริงต่างๆในสมัยเมจิมาไว้ตรงเนี้ยค่ะ ตรงนี้คืออะไรนะลูกเขาวงกตเหรอ เขาวงกตให้เด็กเข้าไปเล่นนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเขาเรียกว่าเหมือนเขาวงกตอะค่ะเป็นแบบของเล่นเด็กเขา ให้เด็กเขามาหาการ์ด ริบบิ้นติดผม บอกว่าเมื่อสมัยเมจิเนี่ยเขาจะติด แบบโบใหญ่ๆกันค่ะก่อนที่หนูจะตอบได้อ่ะ หนูต้องไปอ่านใบตรงนั้นก่อนที่เขาติดตามเนี่ยตามผนังอะลูกอย่าเพิ่งทำนะคะอย่าเพิ่ง แล้วเราก็ต้องมาหานะคะว่าคำตอบว่าสมัยนั้นชอบแว่นตาสีอะไร ตอบสีอะไรลูก อ่ะสีน้ำเงินค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่เหรอโอ๊ยแต่ละหลงทางกันอยู่อะตอนนี้ หาที่ไปไม่ถูกโอ้ กินสะใช่ลูกอันนั้นละกินสะตัวสี่เหลี่ยม ได้ครบ4อันแล้วโอเค
正解です。おめでとうございます。
ทำไมทุกคนแพ้หมดเลย
But to win big, you gotta risk some.
คือที่เนี่ยค่ะมันเหมือนกับว่า เป็นแบบสถานที่เที่ยวบนเขาอะค่ะ เดินขึ้นเขาลงเขากันอยู่นั่นนะคะ
ขึ้นมาก็จะมองเห็นอาคารจำลองศูนย์วิจัยในสมัยเมจิค่ะ
Too long. Oh, love is lovely when it starts. Come with an open heart and give
อ๋อในนี้ก็คือเป็นแนวแบบพิพิธภัณฑ์เนาะ ที่นี่มันเหมือนกับแบบว่ามาเดินชมอาคาร ดูความรู้เกี่ยวกับสมัยเมจิอะค่ะ แต่คือเขาพูดถึงคือเขาแบบลงทุนมากๆเลยนะคะเนี่ยคือทุกอย่างแบบ สร้างขึ้นมาใน ขนาดเท่าของจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบมีไม่รู้เขาบอกมี60อาคารอะที่เป็นแบบเนี้ย คือบางอันก็ไม่เข้าข้างในนะคะเพราะว่ามันเยอะมาก
นั่งพักอีกแป๊บนึงค่ะเดินเหนื่อย
ไปต่อลูกไปต่อเราไม่เข้าตรงนี้ไปเดินต่อ แม่หมาไม่รู้ว่านี้มันคือแม่น้ำหรือว่ามันคือทะเลสาบอะ
地図ある？
ชิสึเหรอก็อยู่ไหนอยู่กระเป๋ามามีหนูลองดูนะ
あ、
นี่ลูกอะไร
あそこに行きたいな。あそこで泳いで泳いで。
อ๋อมันไม่ใช่แม่น้ำมันเป็นอิเกะอิเกะก็คือเป็นเหมือนอะไรอ่ะ
湖だ。
ก็เหมือนเป็นทะเลสาบอะไรนะ
So strong. It's been too long.
เขาเรียกอะไรนะลูกหัวรถไฟเนาะเด็กๆขึ้นไปกันแล้วค่ะ
全然違うし。
มันโบราณมากอ่ะเดินมาจนเจอร้านแบบขนมเด็กค่ะ อันนี้เป็นร้านที่เด็กอยากเข้าที่สุด เข้าไปจ้ะ ซื้อได้คนละอันสองอัน ก็แนวแบบขนมของเล่น กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
ของเล่นที่แบบแปะบนแผงกระดาษอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนสมัยเด็กๆที่เราเคยไปซื้อตามตลาดค่ะ
Your smile, your style, so fly.
ขนมที่วางขายก็จะเป็นประมาณพวกที่แบบมีมาตั้งแต่สมัยนู้นและสมัยนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ
Got the urge to steal a kiss, and so I did. Now I'm embarrassed.
ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เป็นที่เล่นเล่นแบบอะไร theater อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ เป็นที่จัดการแสดงค่ะ
Those lips and honey on those fingertips.
ที่นี่คือโบสถ์ของเซนต์ฟรานซิสเซเวียนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมีอยู่ที่จังหวัดเกียวโตค่ะ ภายในก็คือประดับตกแต่งได้สมจริงมากๆเลยค่ะ สวยงามมากเหมือนอยู่ในโบสถ์จริงๆ
You, I feel unbreakable. Oh, I can take it all. Wish me good luck, give me the courage to ask for more. Oh, there must be
เด็กขอพักนิดนึงนะคะ เดินเหนื่อย นั่งกิน ขนมกัน
ตอนนี้เราก็มาถึงประตูใหญ่ของคุกคานาซาวะค่ะ
Oh, we could be birds.
เฮ้ยน้องเขาหิวข้าวหรือเปล่าลูก เขาทำปากแบบอยากกินข้าวอ่ะ แล้วเขาเห็นเรามายืนเนี่ยเขาแบบรีบมากันใหญ่เลยอ่ะ ตรงนี้มีอาหารปลาขายพอดีเลยค่ะ100 เยน
これ無料じゃない？
เดี๋ยวเอาจ่ายเงินก่อน
ママこれ無料じゃない？
ไม่ใช่ลูกเราต้องจ่ายเงินตรงนี้ โอเคอ่ะหยิบขึ้นมาได้หนึ่งอันหนึ่งอันนะจ๊ะหนึ่งอันจ้ะ
もういい？
อันนี้ค่ะ คือมันเป็นอะไรอะลูก
じゃげね。
เหมือนขนม
食べた。あ、亀だ。あ、亀食べた。あ、食べた。なんか3人とも食べたいらしい。亀さん、亀さん、誰食べる？あ、亀さん食べない。
เอ๊ะ อันนี้มันคือคุกเหรอคะ ตรงนี้มันเขียนว่าแบบเป็นคุกนะคะ เดี๋ยวต้องลองเข้าไปดู นี่คืออะไรอะลูก
この人さ、簡単に出られるよ。
ไม่รู้อะไรอะเป็นเหมือนแบบ คนไม่ดีสมัยก่อนเนาะ ถูกจับเข้าคุก รูปแบบของคุกสมัยนู้นค่ะ แบบก็ดูแปลกๆดีนะคะ จะแบบไม่ทำเป็นตึกก็ไม่ทำเป็นแบบแท่งๆ อ๋อ เป็นแบบห้องเดี่ยวๆเหรอ เฮ้ย แต่แบบไม่เหมือนคุกเลยนะ ดูมีความสบายอยู่นะเนี่ย ดูสิ เฮ้ย อาหารก็โอเคเลยนะเนี่ย อาหาร มีที่นอนแบบที่นอนอย่างดี แล้วตรงนั้นน่าจะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นเล็กๆตรงนั้น มีที่ล้างหน้าด้วยอ่ะ เหมือนแบบพอถึงตอนนอนก็แบบปูที่นอนเองได้เลย เฮ้ย คุกดูไม่แย่จริงๆนะคะ ดูดีอ่ะ
Aligned. We were like yin and yang combined. Now the tables have turned.
อันนี้ก็คืออาหารสำหรับนักโทษนะคะ คือดูดี มีประโยชน์ครบห้าหมู่มาก นี่คือภายในคุกของญี่ปุ่นค่ะ คือสมัยนี้นะคะ
เหมือนแบบอยู่ในห้องนอนเลยอะค่ะ มีทุกอย่างครบเลย อันนี้ห้องอาบน้ำรวมก็เหมือนสไตล์แบบห้องน้ำรวมที่เสียเงินไปใช้เลยค่ะ
And let's enjoy the ride.
เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนี้กันไม่รู้คืออะไรเนาะแต่มันดูตึกสวยดี
Let's just live a life.
โอ้ตรงนี้เดินขึ้นแบบเขาอีกแล้วค่ะเราจะไปที่ตึกนู้น วันนี้ออกกำลังกายหนักมากเดินเยอะ คืออยากจะไปอาคารตรงนั้นนะคะ ทำไมเขาไม่ทำบันไดตรงนี้จะได้เดินขึ้นไปเลย อ้อมไปไหน
อาคารนี้นะคะจะเอาสถาปัตย์เด่นๆของธนาคารสมัยนั้นมารวมกันค่ะ ก็ออกมาเป็นตึกนี้ค่ะ ก็มีจัดแสดงตู้เซฟนะคะ แล้วดูรูปธนาคารสมัยนั้นค่ะ ออกแนวแบบตะวันตกนะคะ ดูโอ่อ่า ไม่รู้ว่าเป็นธนาคารค่ะ
โอ้มีบันไดให้เดินขึ้นไปข้างบนนี่ค่ะเอาเดินขึ้นกันทั้งวันนะคะวันนี้ โหนี่ยังไม่ถึงสุดเลยนะคะ ถึงครึ่งหนึ่งขอพักก่อน ยังต้องขึ้นไปอีกตรงนู้นค่ะ โอ้ขึ้นมาถึงชั้นสูงสุดแล้วค่ะ
Without water, and they cave when it's cold. Oh, and we could go till we're older.
ตรงนี้ก็อาคารใหญ่แล้วนะคะไม่รู้คืออะไรเยอะเหลือเกินอาคาร ที่นี่คือห้องสมุดลูก อ๋อมาม่าเพิ่งเข้าใจว่าเขามีผ้าม่านนี้คือไม่ให้นกนางแอ่นเข้าไปในนี้ได้ค่ะนี่ป้ายห้ามนกนางแอ่นเข้านะจ๊ะ
ข้างในคือที่จัดแสดงโมเดลสิ่งก่อสร้างของโลกค่ะ
มีประเทศไทยด้วยค่ะอยุธยา ตรงนี้เลโอเขาชอบนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนชอบแนวสถาปัตย์ค่ะชอบดูแบบอาคาร ก็เดี๋ยวนั่งพักกันอีกสักรอบค่ะเดี๋ยวซื้อไอศกรีมที่นี่ก่อนนะคะ
So hard, we don't need to act strong. It's been too long.
รู้สึกว่าซอฟต์ครีมอันนี้ค่ะดูไม่ค่อยสมราคา380 เยนหน้าตาไม่น่ารักเลย
An open heart and give romance a chance and get
美味しいね。だって、ああ、もうわからなくなっちゃった。
อร่อยอยู่ ก็พอได้
美味しいね。あんた来た。うん？あれ？
เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูในนี้นะคะ ว่าที่นี่คืออะไร
ที่นี่คือแบบจำลองของฮอลล์แล้วก็ล็อบบี้ของโรงแรม Imperial Hotel ที่โตเกียวค่ะ
อันนี้คือสถานที่จริงนะคะ อ๋อ จำลองมาได้แบบใหญ่จริง อ๋อ รถดูเก่าเนาะ ใช่ใช่น่ารักดีอ่ะรถอ่ะ แบบล็อบบี้โรงแรมในตอนนั้นก็คงจะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโรงแรมที่แบบดูมีสถาปัตยกรรมที่แบบสวยนะคะเนี่ย
Don't bail out and leave. No, no, no.
นี่เขาบอกว่าโรงแรมเนี้ยชาลีชัปปินกับมาริลีนมอนโรเคยมาพักค่ะ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ก็ใกล้จะ5โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปทางออกค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วค่ะ
We don't need to work so hard. We don't need to act strong. It's been too long. Yes, love is lovely when it starts.
ใครที่ชอบแนวเดินเล่นชิลๆชมบรรยากาศประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็น่าจะชอบที่นี่ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ จ้าเน
It's been, oh, we don't need to work so hard. We don't need to act so strong. It's been too long.